สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับ สามารถรับชมรายการที่ผมรับซื้อได้นะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ก็รับชมได้นะครับ ตอนนี้ผมทำเพจด้วยนะครับ ก็คือรับชมได้ทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ เพจ SaranromCoinFc นะครับ ก็ ติดต่อได้ไม่ยากนะครับ รับชมได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ติดต่อได้เหมือนเดิมนะครับ LINE ID ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาทำคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำเหรียญกันดีกว่า มาแนะนำสักประมาณ 2-3 เหรียญนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ รุ่นใหม่แบบนี้ก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เป็นเหรียญ1บาทที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนะครับว่าใครมีเหรียญแบบนี้บ้างนะครับ นี่เหรียญ1บาทแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญ1บาทแบบนี้เป็นเหรียญ Error Coin ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ปกติเหรียญ1บาทจะเป็นพระเศียรกลับ แต่ว่าเหรียญนี้เพื่อนๆดูนะครับ พอหมุนเห็นไหมครับ ด้านก้อยตั้งด้านก้อยขึ้นนะครับ แล้วก็หมุน แบบนี้เรียกว่า1บาทพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคานักสะสมตามหา แล้วก็ผมก็ประกาศรับซื้อด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับที่นำมาให้ชมกันนะครับ1บาทพระเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวมารับชมเหรียญที่2กันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ10บาทนะครับ ที่ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญ10บาท ปีพ.ศ. 2532 นะครับ ผมรับซื้อเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดเหรียญแปลกนะครับ เป็นเหรียญ Error Coin อีกชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงขอบเห็นไหมครับ ขอบมันเบี้ยวๆ เหมือนกับ ไส้ในที่ล้นไปด้านนอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไส้ในตรงนี้นะครับ ล้นออกไปที่เกือบทับตัวเลขเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2532 อันนี้คือเป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ถ้าเกิดดูด้านหน้าจะชัดเจนนะครับ ลักษณะของขอบนอกเห็นไหมครับ นิกเกิลสีขาวๆที่ล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ 200 ถึง 2,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทดูง่ายนะครับ เป็นเหรียญที่2ที่มาแนะนำกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญสุดท้ายหายากกว่าทุกเหรียญที่ทำคลิปมาในคลิปนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญ5 บาท หายากกว่าเหรียญ1บาทพระเศียรตรง หายากกว่าเหรียญ10 บาท ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 4,000 บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.
2540 หรือว่าเหรียญ5บาทปี 40 นั่นเองนะครับก็เป็นเหรียญที่แบบ หลายๆท่าน คุ้นเคยแล้วก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับแต่ก็คือน่าจะรู้ด้วยว่ามันหายากจริงๆนะครับก็เหรียญที่มีราคาก็คือเหรียญที่หายากนะครับเหรียญ5ปี 40 เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับแล้วก็ผมก็พยายาม รับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือส่งมาขายนานแล้วนะครับเหรียญนี้ผมก็ขายออกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ นำมาให้ชมกันนะครับแล้วก็มาให้ความรู้กันนะครับนี่นะครับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2540 นะครับก็ลองดูให้ดีนะครับเหรียญ5บาทที่ผ่านมือเข้ามานะครับก็มีโอกาสนะครับเหรียญที่เคยส่งมาขายผมก็ พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่ค้าขายกาแฟโบราณก็เคยส่งมาขายนะครับก็ ลองสังเกตดูให้ดีแล้วกันนะครับเหรียญที่ผ่านมือเข้ามานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับลองสังเกตกันดูนะครับใครมีก็สามารถส่งรูปมาทาง LINE ID ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทั้ง3 LINE ID เลยนะครับส่งรูปมาได้นะครับผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับตอบช้าต้องขออภัยนะครับผมไม่มีทีมงานในการตอบกลับนะครับผมทำช่องคนเดียวนะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับใครรอไม่ไหวก็ส่งสอบถามหลายๆช่องก่อนก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับช่องไหนตอบเร็วกว่าก็ เช็คราคากับช่องนั้นไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ